มันอยู่ข้างมึงอะหมีมึงไล่ไปดิ เอา
ไปเลย พูดเลย
กูพูดไม่ถูกไงกูดูหมายมึงอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ข้างมึงไอ้สัตว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแหม่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะพี่ต้น
วันนี้วันที่แปดกันยาเนาะ
แปดเดือนเก้าหกแปดค่ะ
อ่าแปดเดือนเก้าหกแปดอ่ะ มีฮีโน่หนึ่งคันมานำเสนอ
ฮีโน่ดำ
คันนี้สวยแบบอ่าต้องพูดยังไง สวยอาจจะไม่มากแต่ว่าสเปคหายากแน่นอนเฮ้ยมึงจะเข้าเฟรมทำไมวะ อันนี้เม นี่
พี่หมีมา
นะครับพี่พี่ เป็นดัมนะครับยาวสามเมตรสามสิบห้า
ดำกับ ค่ะ
ใช่ไหมหมีสามเมตรสามสิบห้านะยาวสามเมตรสามสิบห้าเซนนะครับ ยาวสามเมตรสามสิบห้าเซนเป็นดัม
ดำกระ
สี่ล้อคอกเกษตร
อ่าคอกเกษตร
ป้ายเล็กไม่ติดเวลา
ผมเขียนไว้ข้างหลังอะไซส์อะ
อ่า
ข้างหลังผมก็จำ
ได้ใช้งานได้หลายอย่างเลยคันนี้
มียาวมีกว้างผม
โอ้โห
ใช้งานได้หลายอย่างเลยคันนี้ใช้งานได้หลายอย่างนะครับคันนี้ใช้งานได้เยอะเลย อ้าว เยี่ยวไปแล้วเบื้องต้นนะครับคันนี้ใช้งานได้หลายอย่างหลายแบบหลายมุม
โอเคโอเค ยาวส ยาวสามเมตรห้าสิบกว้างเมตรเจ็ดสิบ
อ่ะหนีหมาครับ เดี๋ยวถอยเหยียบซะหรอก
สูงเมตรเจ็ดสิบหมายังเดินตามอยู่เลยอ่ะ
อ่านะครับ คันนี้ปีหกสิบนะครับปีหกสิบเป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลานะล้อเป็นล้อแม็กหมดเลยนะครับสี่วงนะครับคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น โลเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ
เลขไมล์วิ่งไม่เยอะนะ
หนึ่งแสนหกหมื่น โลแอร์แบ็กภายในก็สวยงามดีตากล้องเข้ามาหน่อย
มาดูเนี่ยค่ะ
นะครับ ตากล้องเชิญเข้ามาหน่อยนะครับอ่านี่ตากล้องจำเป็นนะ ตากล้องจำเป็นจำเป็นต้องทำอ่ะนะครับ นี่นะครับเป็นดัมนะนี่ดัมดู ก็บอกดัมเป็นดัมไฟฟ้าด้วยนะไม่มีตัวปั่นไฮดรอลิกไม่รั่วไม่ซึมนะครับลูกค้าลองใช้งานแล้วยกได้สี่ตันครึ่ง
โอ้โห โอ้โห
นะครับสี่ตันครึ่งนะลูกค้าเขาแจ้งว่าเขายกแกลบได้สี่ตันครึ่งนะครับเขาแจ้งผมเอง
แกลบแกลบข้าวเหรอ
อ่าแกบใช่ครับแกบที่สีมาจากข้าวเป็นจมูกข้าวเป็นแกบอะไรพวกนี้ครับอ่ะแล้วก็มาดูทางนี้ฝนเริ่มลงแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวอาจจะได้สักเต็มคลิปหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ไม่เป็นไรครับเราสู้กล้องพังเราก็สู้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่นะครับมาดูเลยคุณหมีอ่ะค่อยๆดูตามนี้เลยนะครับรถเก็บงานหมดแล้วล่ะสีเสือกระบงกระบะหัวเหอเราเก็บหมดเครื่องร้อยสามสิบหกแรงนะครับร้อยสามสิบหกแรงคอมมาเร็วแล้วนะ
ดูฝั่งนี้หน่อยค่ะ
อ่านี่ น้องแหม่มพาพี่ๆดูหน่อยดิ อ่าให้น้องแหม่มพาดูหน่อย เป็นไง
เรียบร้อย
เออหมากัดไปแล้วอ๋อยัง
คำพูดพี่หมีกลัวระแวงหมาค่ะวันนี้เมื่อกี้หมาเดินตามตูด
อ่ะ นะครับนี่
ภายในค่อนข้างเรียบร้อยยกยกดำโชว์ไหม
นี่ยกอยู่
อ๋อยกโชว์แล้ว
อ่ามันมันเป็นดัมไฟฟ้าน้องแหม่มลองกดขึ้นลงได้เลยอัพคือขึ้นดาวคือลงนะครับเดี๋ยวให้น้องแหม่มลองกดดูนะครับ อ่านี่ลงเห็นไหมนี่ ขึ้นลงสะดวกนะครับคันนี้ เป็นรถที่เขาเรียกว่าไงสเปคนี้หายากแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเป็นดัมสี่ล้อไม่ติดเวลาแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมพอปิดมาแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรคุณหมีกระบะคอกนะครับน้องแหม่มกระบะคอกนะครับ
อ่าใช้งานได้สองสองเวอร์ชั่นสองแบบสองระบบ
อ่า ก็ ก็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 อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็คือกระบะมีคอกทั่วไปเลยนะครับคุณหมีมาทางนี้หน่อยนี่
อืม
แต่ว่ารถเราดันมี option เพิ่มขึ้นมาคือ dump ได้อ่าแล้วเป็น dump แบบไฟฟ้าใช้งานได้นี่ฝาท้องฝาท้าย
ใช้งานง่ายด้วย
มีครบหมดนะเปิดปิดมีตัวงงตัวงับใช้ได้ครบนะครับ มีคอกเรียบร้อยข้างบนนะครับพร้อมใช้งานทุกส่วนนะครับสำหรับคันนี้ ยางเรเดียนแบนด้วยนะครับ
ยังไม่ใช่ค่ะ เรายังไม่ได้เติมลมอ่ายังไม่ได้เติมลม
อ๋อโอเค ยางเรเดียนนะครับแบนด้วยนะครับ
เป็นยางเรเดียนยางอ่อนนี่ไม่ได้รั่วนะคะ เราไม่ได้เติม
อ่า ไม่รั่วนะครับแค่ซึม <laughs> ไม่ได้รั่วนะครับแค่ซึมคันนี้ก็เสนอขายหน่อยน้องแหม่มราคาดิ
ห้าแสนห้าหมื่นบาท
โอ้โห
ปีหกศูนย์นะ
ราคาดีดี
ได้ปีหกศูนย์
ราคาดีนะพี่สำหรับดัม
ราคาดีสำหรับดัมดัมคอกเกษตร
นะครับเป็นดัมคอกเกษตรเพราะว่าถ้าเป็นหลังคาว่าเป็นกระบะมีคอกอย่างเงี้ยก็ราคานี้แหละนะครับคันนี้
ราคาท่าทางนี้แล้วห้าสามห้าสี่แล้ว
ใช่คันนี้แถมได้ดัมเข้าไปด้วยแล้วรถก็วิ่งแสนหกหมื่นโลโอ้กระบะยาวสามเมตรห้าสิบพี่พี่ขออภัย
เลขมาแสน สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบกว้างเมตรเจ็ดสิบสูงเมตรเจ็ดสิบนะครับ
ใช่
โอ้กระบะยาวดีด้วยนะคันนี้สามเมตรห้าสิบเซนนะครับ กว้างเมตรเจ็ดสิบวัดในสูงเมตรเจ็ดสิบวัดจากพื้นกระบะถึงหัวคอกนะครับสามารถคุมผ้าใบใช้ได้หรือว่าท่านจะใช้เป็นดัมเกษตรเอาผ้าใบข้างใช่ไหมคุณหมีนะ
คุม
จบเลยนะสเปคนี้ผมบอกได้เลยว่าหายากแน่นอนนะครับราคาเท่าไหร่นะน้องแม่
ห้าแสนห้าค่ะ
จัดไฟแนนซ์เอาไปเลยห้าแสนได้แน่นอน
ดาวแค่ห้าหมื่น
สี่แสนห้าห้าแสนจัดได้เลยนะครับผมก็ ไม่ติดเวลานะป้ายเล็กไม่ติดเวลานะเดี๋ยวให้ชมนะครับอ่าคุณหมีมาป้ายเล็กไม่ติดเวลานะ พี่ๆฝนเริ่มลงหนักเม็ดหน่อยนะครับหนักเม็ดหน่อยในป้ายเล็กไม่ติดเวลานะครับป้ายกรุงเทพด้วย ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆที่หาอยู่
ค่ะ
นะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นสเปคที่หายากแน่นอนนะครับสำหรับดัมสี่ล้อไม่ติดเวลาผมบอกได้เลยว่าหายาก
ใช่ ค่ะ
นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็เรียนเชิญมาดูรถได้ที่เติมออโต้คาร์น้องแหม่มมาคุยกับพี่เขาหน่อย
โทร ใช่ค่ะ เรียนเชิญมาดูรถได้ที่เติมออโต้คาร์ค่ะ เต็นท์หนูอยู่บางบัวทองไซน้อยค่ะ อยู่ขาออก
ขาออกไปสุพรรณ
ขาออกไปสุพรรณ เต็นท์จะอยู่รั้วเดียวกับโลตัสเลย
อ่า
รั้วติดกันค่ะ มาดูมาชมรถก่อน
โอเคครับ ดีมากนะครับดีมากเลยพี่ๆฝนตกดีมากเลย
ทำไมเราไม่มาถ่ายมันก็ไม่ตก
โอเคนะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยถ้าชอบแบบนี้ก็กิ้งกลางได้เลยเบอร์โทรกับไลน์ขึ้นไว้ให้อยู่แล้วรับซื้อรับเทิร์นเหมือนเดิมสวัสดีครับ
ค่ะ